สวัสดีครับ ทีมงานพม่าลูกเห็บครับ นี่ก็พามาเบิ่งพ่อพันธุ์ครับ คอลเซ็นเตอร์ครับตัวนี้ เจ้าคอลเซ็นเตอร์ครับ ตัวแดงนี่ก็สิเป็นลูกสาวของเทพทองครับ กำลังสิไข่ ตัวนี้ก็เป็นลูกสาวมหาเทพครับ แยกลูกแล้วครับ ดูสภาพครับ คอลเซ็นเตอร์ ครับ กินง่ายๆครับ น้ำ น้ำหยาบครับ หมักไว้ครับ น้ำหยาบหมัก กินดีบ่ครับ กินดีครับ น้ำหมัก น้ำหยาบหมักครับ คอลเซ็นเตอร์ มันแข็งแรงได้ดีครับ พม่าตีตาครับ พม่าตีตา เจ้าคอลเซ็นเตอร์ ชั้นเชิงก็เป็นไก่ยืนๆครับ มีโยก แต่ว่าตบดีครับ ตบ เบียแข้งค่อนข้างที่ออกรุนแรงครับ แต่เป็นไก่ยืนครับ ยืน ยืนก็ยืนออกไปทางถอยๆล่ะครับ เป็นพม่าสมัยก่อนครับ พม่าตบดากครับ พม่าตบดาก พม่าตบดากครับ ครับคลิปนี้เอาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ